สอนทำกรวยไหว้ครูไหว้พระสวยๆง่ายๆค่ะ เราใช้ใบตองสองใบนะคะ ใบหนึ่งใบเล็กและใบหนึ่งใบใหญ่
ตองใบเล็กนะคะ กว้างประมาณสิบเซนนะคะ เราก็ม้วนนะคะ ใบตองให้เป็นกรวยแบบนี้นะคะ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะทุกคน พอได้กรวยแบบนี้จัดทรงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ใช้แม็กเย็บกระดาษนะคะ อันนี้แม็กใหญ่ไปหน่อยเนาะ พอดีแม็กเล็กมันเสียนะคะ ยังไม่ได้ไปซื้อเลย แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดส่วนที่มันเหลือนะคะ ทิ้งให้ได้แบบนี้ ต่อมากรวยอันใหญ่ค่ะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าตรงปลายของกรวยตรงนี้นะคะ เราจะพับปลายเข้ามานะคะ เพื่อให้มันดูสวยงามเรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะคะ จัดทรงนะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บกระดาษเย็บนะคะ แล้วก็ตัดปลายแหลมๆส่วนที่เหลือทิ้งนะคะ อันนี้จะเป็นกรวยอันใหญ่นะคะ เราจะเอาครอบข้างนอกนะคะ เรียบร้อยนะคะ ลองเอามาใส่ดูนะคะ อ่า โอเค พอดีเลยนะคะ ได้กรวยอันเล็กแล้วก็กรวยอันใหญ่นะคะ ต่อมาเราจะมาทำตัวปากนกสวยๆตัวนี้นะคะ เพื่อเย็บติดกับปากกรวยนะคะ เราพับลงมาแบบนี้นะคะ พับตามเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะคะ ความกว้างประมาณสี่เซนติเมตรนะคะ ใบตอง อ่า แล้วก็พับขึ้นนะคะ แล้วก็พับไปด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งมานะ อีกด้านหนึ่งต้องพับลงนะคะ แล้วก็พับไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ ไม่ยากง่ายนะคะ ทุกคนทำง่ายๆเลย จากนั้นนะคะ เราก็ใช้ มือด้านขวานะคะ ใช้นิ้วจับนะคะ แล้วก็ ยกขึ้นมานะคะ นำไปคล้องด้านหลังนะคะ ตรงปลายของมันจะจรดกันพอดีนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนสามเหลี่ยมเหมือนพีระมิด อ่า เหมือนปากนกประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำแม็กนะคะ มาเย็บติดกันนะคะ แล้วก็นำกรรไกรตัดส่วนปลายที่เหลือทิ้งนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พับนะคะ ลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับอีกด้านลงเช่นกันนะคะ แล้วก็พับเข้าหากันค่ะ แล้วก็พับขึ้นนะคะ แล้วก็พับซ้าย แล้วก็พลิกมาอีกด้านค่ะ พับลง แล้วก็พับไปทางซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ ง่ายมากนะทุกคน แล้วก็คลี่มันออกมานะคะ ด้านซ้าย เอย ด้านขวานะคะ นำไปคล้องนะคะ ด้านบนให้มันได้ลักษณะแบบนี้ตามคลิปวิดีโอเลยนะ แล้วก็อ่ะเย็บติดกันนะคะ แล้วก็ตัดปลายทิ้งค่ะ อ่ากรวยไม่ใหญ่นะคะ ก็ทำแบบนี้ประมาณ ห้า อันนะคะ แล้วก็นำกรวยอันเล็กมานะคะ กรวยอันเล็กจะอยู่ด้านในเนาะ เราจะเอาเย็บไอตัวนี้ติดไปนะคะ ก็เอามาวางตามคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บกระดาษเย็บนะคะ ติดแบบนี้ค่ะ ถ้าเราติดไปเรื่อยๆนะคะ จนครบนะ มันจะออกมาสวยงามนะคะทุกคนประมาณ ห้ากลีบนะคะ ที่เราทำนะคะ มันจะพอดีเลยเนาะ แม็กใหญ่ไปหน่อยนะคะทุกคน <laughs> พอดีแม็กเล็กเสียเนาะ โอเค อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะคะค่ะ นี่ออกมาสวยงามค่ะทุกคน นี่ง่ายมากๆเลยนะคะ จากนั้นเนาะ เราก็นำไปสวมนะคะ อันใหญ่เนาะ อันเล็กอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำ อ่า ดอกเข็ม ดอกมะเขือนะคะ หญ้าแพรกนะคะ ธูปเทียนใส่ลงไปนะคะ นำไปไหว้ครูนะคะ เป็นกรวยไหว้ครูสวยๆนะคะ หรือจะทำกรวยไหว้พระในวันพระก็ได้ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เสียบธูปเข้าไป เรียบร้อยค่ะ สวยงามง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ